มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับอ้ายแคนในช่วงของอ้ายแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังจากช่วงนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สภาพอากาศบางพื้นที่ของประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคกลางภาคใต้และภาคตะวันออก ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงทำให้ในช่วงนี้ครับถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะภาคกลางและภาคใต้จะมีปริมาณฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปริมาณฝนร้อยละหกสิบครับ แล้วก็ภาคเหนือจะมีปริมาณฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ พี่น้องประชาชนเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ขณะนี้มีพายุดีเปรสชันในทะเลจีนใต้ตอนกลางด้วยนะครับ เขาคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในระยะต่อไป ทำให้ช่วงปลายสัปดาห์บางพื้นที่ก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นด้วย ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ กับฝนตกหนัก ใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับ ในพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำ หรือว่าในพื้นที่ที่อยู่บริเวณติดใกล้เชิงเขา ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของน้ำป่าไหลหลาก แล้วก็น้ำท่วมฉับพลันกันด้วยนะครับ วันนี้อ้ายแคนบอกข่าว ลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ